สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส.สมลุยตามติดชีวิตพ่อลูกอ่อนนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจทางนะครับวิ่งเทรล ของอบตคำบกนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง ตามไปดูนะครับ เส้นทางนะครับ ขึ้นไปที่ผาโกะนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัด ถ้ำหลวงปู่เสานะครับนี่ครับพระใหญ่ครับ ข้างบน เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับพ่อพ่อ พระใหญ่ครับ วัดถ้ำหลวงปู่เสาเป็นพระนาคปกนะครับ เดี๋ยวทางขึ้นจะอยู่ฝั่งนู้นครับพ่อพ่อ ครับพ่อพ่อนี่ครับทางขึ้นครับ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นนะครับ เรามาเป็นหมู่คณะครับ วันนี้ ทางขึ้นก็ประมาณนี้ อันนี้ยังอยู่ในเขตวัดอยู่นะครับพ่อพ่อ เดี๋ยวเรา จะขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของ อ่าตีนเขาครับ ไป ตามชมกันต่อครับ ทางที่จะวิ่งเทรลเราก็จะ กว้างประมาณสองเมตรนะฮะหรือเมตรเมตรห้าสิบครับประมาณนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ อันนี้ ก็จะเป็นทางเดินของน้ำครับนี่ครับตามท่อ เป็นน้ำประปานะครับ ตรงนี้ นี่ครับ น้ำประปาเราก็จะวิ่งไปฝั่งโน้นครับ เป็นอุโมงค์ครับพ่อๆนี่ครับ เป็นอุโมงค์ เพราะว่าชาวบ้านเขาก็ขึ้นไปเก็บของป่าครับ อย่างเช่นหน่อไม้หน่อไม้ไร่ครับ ก็มีหลายอย่างครับ ตรงภูผากูดของเราครับเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ในเขตของป่าน้ำทิพย์นะครับ ในเขตอุทยานป่าน้ำทิพย์ อันนี้ทางลงอีสานเขียวครับ ไปกันต่อครับพ่อพ่อ โอ้ยเพิ่งเดินไปได้นิดเดียวหอบแล้ว ตอนนี้ อ่ะกำลัง เพิ่มความชันขึ้นไปครับ ความชันก็ประมาณสี่สิบห้าองศา <laughs> อ๋อแอดมินฝนครับแอดมินฝนพ่อพ่อ นี่ครับ แอดมินฝน ทางก็ค่อนข้างที่จะ ว่าลำบากไหมก็ไม่ลำบากครับพ่อพ่อ เดินทางสะดวกครับไม่มี อะไรมาขวางกั้นครับ <laughs> พระเดินทุกวันครับ ตรงนี้ อ่าพ่อพ่อครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกพักหนึ่งนะครับตอนนี้ความชันประมาณ อ่า ห้าสิบองศาครับ <coughs> นี่ครับขึ้นไป ห้าสิบหกสิบองศาครับจาก ระนาบพื้นครับ ไปแล้วนะครับพ่อพ่อ โน่นครับความชันก็จะเพิ่มเป็นหกสิบองศาขึ้นไป นะครับ นี่ครับพ่อก็จะเป็นบันไดขึ้นมาครับ ขึ้นมาจากตรงนู้นครับ ตรงนี้ไม่มีบันไดแล้วก็จะเป็นหินครับ เส้นทางของเรา นี่ครับช่องทางการเดินขึ้นไป ขึ้นไปถึงจุดผาโก้ก็ประมาณ หนึ่งถึงสองกิโลเมตรครับไม่เกินนี้ อันนี้ต้นกระบอกครับ กระบอกใหญ่ อันนั้นเอ็ดมินดาวครับ ครับพ่อพ่อนี่ครับ ก็จะเป็นหน้าผาอีกชั้นหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นหน้าผา ตรงข้างล่างเราก็เป็นหน้าผา เราอยู่ระหว่างกลางครับ เดินขึ้นไปนี่ครับก็จะมี น้ำย้อยตามธรรมชาติครับถ่ายรูปสวยครับแถวนี้ ฮึบนี่ เป็นหน้าผาครับข้างบน เราก็จะเดินสลับฟันปลาขึ้นไปข้างบนครับ จะมีตรงชันตรงนู้นแล้วก็เดินเลาะแบบนี้ครับ ประมาณสามชั้นสี่ชั้นครับสี่ชั้นพ่อพ่อนับดูแล้วสี่ชั้น กว่าจะถึงยอด ไปต่อครับ บรรยากาศดีครับร่มรื่นดี ไม่ร้อนครับพ่อพ่อ ครับพ่อพ่อ เดินเลาะขึ้นมาชั้นที่สามก็เจอนี่ครับวัดถ้ำพระเขาลินครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าผาอีกชั้นหนึ่งครับก่อนจะถึงยอด ตรงนี้จะเป็นวัดถ้ำพระเขารินครับ
คือรถเฮาคือโตขึ้นมีครับขึ้นมา
ฮะ
เลยถึงปะเขาหยาง
โอ้ย พอแห้งละบอยศเลย พอแห้งเนี่ย ไปถึงวัดถ้ำพระเขาลินแล้วนะครับพ่อพ่อ เดี๋ยวเรา ไปกราบพระกันก่อน นี่จะเป็นหน้าผาครับ นี่ครับ หน้าผาเลยเราจะเดินขึ้นไปฝั่งนี้ครับ เลาะขึ้นไป
แบบจูดได้ครับ แบบเป็นโคดได้
โอ้
แบบเป็นโคด
โอ้ของแท้ครับนี่ครับงูเขียวครับพ่อพ่อ อันนี้อันตรายครับอย่าให้กัดนะครับหัวแปรๆแบบนี้
นามันแนมมาแล้ว
อันตรายครับนี่ครับ พิษร้ายแรงนะครับนี่ พิษน้อยพิษมากก็พิษนะครับระวังนะครับ โอ้ย ไป ไปกราบพระขอพรกันก่อน ข้างในครับพ่อพ่อ ก็จะมีพระอาจารย์ครับมารอต้อนรับ อากาศเย็นสบายครับพ่อพ่อ ทางนี้ เย็นสบาย วันนี้เรามาสำรวจ เทรลครับ การวิ่งเทรล นี่ครับพ่อพ่อโอ้ทางวิ่งขึ้นมาเราจะวิ่งผ่านทางนี้ครับนี่ครับหน้าผาชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ชั้นที่สี่ บนสุดจะเป็นชั้นที่ห้าครับพ่อพ่อ ก็จะวิ่งนี่ครับลอดระหว่างหินหน้าผา ข้างล่างเราก็หน้าผา <laughs> เราเดินสลับฟันปลาขึ้นมาครับ แอดมินฝนครับ นี่ครับ เดินขึ้นมา อันนี้ครับสารครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่บ้านผมเรียกสารครับนี่ต้นสาร นี่ครับ เอาไปแกงใส่ ไก่ อร่อยครับ อ่ะ นี่ครับ ตรงนี้ต้องทำบันไดขึ้นครับถ้าไม่ทำบันไดขึ้นนี่ไม่ได้ครับนี่ครับ คนที่ขึ้นไปก่อน <laughs> อยู่ข้างบนครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ บันไดเป็นพักๆ ไปแล้วครับนี่ครับข้างบน
ถ่ายถ่ายเครือเครือ
อ่ะ เดินขึ้นแล้ว นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นไม้แบบนี้ครับพ่อ เดินขึ้นมาก็นู่นครับ นี่ครับ
ลงมาไงท่านเดียว
ไป ไปต่อครับนี่ครับเป็นไม้ แข็งแรงดีครับ
พี่ก็คิดจะใส่บูทอย่างลุยเลย
นี่ไงน้ำเนี่ย
<laughs> ไปไปต่อครับ โอ้ยนี่ครับเป็นหน้าผานะครับพ่อพ่อ นู่นครับ ก็จะเป็น ตรงนี้อุดมสมบูรณ์ครับเป็นน้ำครับ
มาอันหน้านี้แหละเป็นน้ำตอน
นี่ครับผาโกะก็มี นี่ครับไม้ไผ่ไม้โกะครับ
นี่บอกไม้โกะ
เออนี่แหละนี่ เนี่ยเขายังฮ้องว่าผาโกะนะย้อนวะ
ไม้โกะก็คือไม้
มันเปะใช่ใช่
ไม้ไผ่พันหนึ่งใช่ไหม
ใช่เป็นชื่อชื่อไม้โกะ อ่า เออข้างตรงหน้าผาเนี่ยยิ่งเยอะ ตรงหน้าผายิ่งเยอะ เออเขาก็เลยเรียกผาโกะ ต้นไม้โกะมันเยอะ กินได้ กินได้นี่ครับหน้าผาครับตรงนั้น ก็จะเป็นป่า ไม้โกะครับ เยอะเลย นู่นครับแอดมินแจงครับ แอดมินแจง <laughs> ไป เดินทางกันต่อครับพ่อพ่อ ถึงแล้วนะครับพ่อพ่อ นี่ครับผาโกะครับ อันนี้ ถ้ำหลวงปู่เสาอยู่ข้างหน้าครับ อันนี้ผาโกะ นี่ครับถึงแล้ว โอ้ลมแรงมากเย็นสบายครับพ่อพ่อ โอ้ วิวสวยครับ
โอ้โหตัวเบลอเลย นิวฟรีดัม
มาแล้วครับ ผาตรงนี้ก็เห็นทั้งตำบลครับตำบลคำบกครับ นู่นครับพ่อ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับ คำบกครับ อืม นี่ครับตรงนั้นบ้านกลางนะครับพ่อบ้านกลาง คำบกครับ อืม
มันสวยมากเลยค่ะวิวแบบ
ตรงนู้นครับเป็นบ้านบากครับอันนี้บ้านคำบก โนนสะอาด บ้านกลาง ห้วยละโมงครับ เห็นทุกบ้านเลย
ผาซานก็มองเห็นนะคะผาซาน
นู่นครับภูผาซานครับ ต่อบ้านเรา
บ้านพี่เมืองน้องค่ะ อันนั้นเจดีย์หลวงปู่แสน
มาชมวิวครับ สวยๆ ตรงนั้นภูเขากวางครับพ่อ ภูเขากวาง อันนั้นโคกแค่ครับ <laughs> โอเค ตรงนั้นวัดภูกระโลนครับเจดีย์วัด หลวงปู่แสนครับ ถึงบันบากครับ เรามาถึงกันแล้วนะครับ นี่ครับคณะสำรวจ
วัด บ้านก็วัดปู่น้อย บ้านโพสี
แอดคำบกครับ
ใช่แล้วไหม
โอ้วิวสวยมากครับพ่อพ่อ
แต่แอะมาเอาไปบ้านนี้เหรอ
นี่ครับพ่อพ่อ ก็มานั่งรับลมวิว รับลมรับวิวกันครับ
มันพระลานง่ายๆเนาะ การเป็นเป็นแนว
นี่ครับวัดครับ หลวงปู่เสาพระนักปลก มองเห็นวิวได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ เห็นทั้งตำบลครับ นี่ครับอยู่หน้าผาเราก็มานั่งชิวๆครับ นี่ครับ กลับจาก หัวหน้าสำนักปลัดครับก็มานั่งกินขนมครับกินเสร็จแล้วก็ต้องเก็บนะครับพ่อ
ไม่ไพ่ไม่ไพ่
นี่ครับ <laughs> กิจกรรมของเราครับนี่ครับ <laughs> มานั่งหน้าผากินขนมครับพ่อพ่อ
ขนมชมวิว
<laughs> กินขนมชมวิว
พ่อแม่แม่ หัวขั้วแม่นางค่ะ โคโคนยาลามกัน
พ่อจะกางเต็นท์นอน
ฮะ
โคโคนยาลามกัน
ก็คือนอนได้อยู่สักเต็นท์สองเต็นท์นี่มานอนได้
ต้องเสียค่าค่าโฆษณาได้
แมนบอก
แมน
เอาน้ำมาพี่ปลัดเนี่ย
อ่า มาอยู่
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไป ครับพ่อพ่อนี่ครับ อาหารเที่ยงวันนี้ครับ
แม่คอน ไอ้คออันนี้อ่ะ
กินตรงผาโกะพอดีครับนี่ครับ
คอให้อันนี้มาเอ็ดวง เนาะ
สมุนไพร
สมุนไพรคืออะไรคะสมุนไพร
ในสมุนไพรยง
น้ำใจใจขึ้นมา
นี่ครับ
อ่าอ่าสมุนไพรวะหัวหน้านะ
หน่อย
อ๋อ
นี่เรากินแบบนี้ครับ
อ่า
เชื่อว่า
สมุนไพร
มามาเข้าน้ำแกงมาดูแกงเอา
กินข้าวเสร็จ
กินไข่
สมุนไพร
กินข้าวที่ผาโกะครับ
เพื่อปลาร้าบ่อนี่
นี่ แอดคำบก อยู่ข้างล่างครับพ่อพ่อ นู่นเราก็
มันโคตร
กินลม
ยอดเปิดแล้วแม่ปนป่านะมันมันมันก็เสียใจแล้วเพราะเปิดมันอ่ะ
ชมวิว ที่ภูผากูดครับ
โอ้ย
บรรยากาศลมเย็นๆครับ
คนป่าของแท้
กับข้าวอร่อย
มาแล้วปลาปลาทอดนี่เด้
ๆนี่ครับพ่อพ่อ
ลายลายปี หน้าหมูทอด
ตำแจ่วครับพ่อพ่อ
สาราว่า
นี่ครับ
ไม่ใช่หมูนะเอามาจากบ้านกินเลย
แจ่วจ้ำแจ่วแกง
เจ้าคนเหลือทอด
วันนี้
หมูหมูค่ะหนึ่งหมู
นี่ครับ
ของแท้
ของแท้ครับ โอ้แซ่บ
เอาไปพูดแน่
เอาไปพุ่นแน่วะย่านทางนี้ไม่ได้กินเอา
นี่ก็ได้ มา
เอออันสิบสองเวอร์ซัน
อืม
อัน
นี่
ดาวดาวที่ที่เจียวตอนนี้เดียวเจียวหมู
หน่อไม้ ปลาครับ
แจ่วหมู
โน่น
แจ่วโคตรแซ่บเลย เจียวหนึ่งหมู
โอ้ย
แจง ตาว่ามันน้ำใสอ่ะ
เบิด
พอได้พัดลมนะลุย โอเคนึงเด้อ
นี่ครับ มีหมูยอครับพ่อ
อืมไอ้จะเจียวจำเลยเอาผู้อ่าน
เอ๊ะ
แซ่บเจียว
ตกแล้ว
แจ่วแซ่บผู้แจ่ว
ตกไปแล้วครับ
รับมีเจียวอยู่นี่ มันต้องกินกับแมงนี่
อืม
ข้าวผัด
เจอตัง
ลมวอง
อืม
เออมันกึบนะนี่มัน ถือแต่มันกำ
แก้วผมแก้วเดินป่า
อืมอร่อยมากๆพ่อ
ตัวนี้บอก
พร้อมที่จะแกง
ตัวนั้น
อืมตัวนั้นแหละ
ข้าวเที่ยง
แกงก็ได้
ได้
แกงบ่
จำก็ดี
จำก็ดี แกงก็ได้จำก็ดี
อืม
คือว่าได้นกได้เป็น แม่นผักกูด
มันนี่มันหืนสายมันหืนสาย
แล้วก็มี
อืม
ไข่ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ดาวจำน้ำดีตาม
ไข่แล้วก็นะครับจิ้มแจ่ว
อืม เอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง กินยังเผ็ดรู้จัก หนึ่งสองสามลาลงเลยแข็งเอาเป็นผักอยู่
อืม
ผมให้แล้ว
อร่อยครับ
หาวิจารณ์
ภาษาจับแก้วหรือเปล่า
มามามาพ่อพ่อ
รู้จักว่าคำของเพิ่นไง
กินข้าว เดี๋ยว
ได้ลงเป็นไปดอกก็ไปเอาสิ
ก็ขอปิด คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ กับช่องสอสมลุยตามติดชีวิตพ่อลูกอ่อนด้วยนะครับพ่อพ่อ สวัสดีครับ
เอาน้ำมาเอา